คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการตั้งค่าน้ำหนักของเส้นอลูมิเนียมนะครับ ตั้งค่าน้ำหนักของ section แต่ละตัวนะครับที่มีในระบบนะครับ พอเราเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราก็จะไปที่เมนูตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกที่เมนูตั้งค่าน้ำหนักอลูมิเนียมนะครับ จากนั้นก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเลือกในส่วนของที่เป็นกลุ่มโปรไฟล์ก่อนนะครับ เลือกกลุ่มนะว่าเราจะไปตั้งค่าน้ำหนักในส่วนไหนนะครับ ก็ผมก็ลองจะลองวิวดูนะ ก็วิวดูก่อนนะครับ เลือกมาเฉดสีหนึ่งนะครับ แล้วก็ค้นหานะครับ ทีนี้ระบบก็จะ list รายการของ section ที่มีอยู่ในกลุ่มโปรไฟล์ที่เราเลือกนะครับ ก็จะมีความหนาตามที่เราเซตไว้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีการระบุนะครับ มีการระบุไว้บ้างแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะระบุไว้นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาลองดูนะ ในส่วนเนี่ยถ้าเกิดว่าผมต้องการเซตความหนา หนึ่งจุดสอง มิลเนี่ยนะครับ ที่เป็นเฟรมล่างขาสูงนะเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็เขาให้เซตเป็นน้ำหนักต่อเมตรนะครับ เราก็จะไปเปิดดูรายละเอียดของเฟรมล่างขาสูงตัวนี้นะ เราก็จะมาระบุตรงนี้นะครับ ก็ระบุเข้าไปนะอาจจะเป็นจุดสี่เจ็ดห้านะก็ผมก็ใส่ตัวเลขเข้าไปก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ใช่นะ เราก็ต้องไปเปิดดูตารางนะครับ เฟรมล่างขาสูงกันตกมิลสองเท่าไหร่นะฮะก็ระบุเข้าไปเป็นน้ำหนักต่อเมตรนะครับตัวธรณีฐานสูงนะครับนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้ามีความหนาอื่นที่ section นั้นสามารถรีดได้ตามน้ำหนักเอ้ยตามความหนาเนี่ยนะครับ เราก็ระบุเข้าไปนะครับ ตามตารางระบุได้นะจากนั้นก็บันทึกนะครับ เรียบร้อยทีนี้เนี่ยน้ำหนักในส่วนนี้ที่เป็นมิลสองเนี่ยก็จะมีขึ้นมานะครับ พอเราไปเลือกเฉดสีอื่นนะครับ ก็จะมีตารางน้ำหนักเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าจะมีเกณฑ์น้ำหนักมาตรฐานของตัวเส้น section แต่ละตัวอยู่นะครับ ทุกเฉดสีก็จะดึงน้ำหนักตัวเดิมเนี่ยไปใช้นะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีน้ำหนักขึ้นมาเวลาเราบันทึกเนี่ยนะครับ เราเลือกสีไหนก็จะมีขึ้นมาหมดนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีระบุน้ำหนักต่อเมตรนะครับ ของ section แต่ละตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของบาสวิงนะ ตัวไหนที่เราต้องการระบุน้ำหนักเราก็คีย์เข้าไปนะ อันนี้ก็เราก็คีย์เข้าไปได้มิลสองสมมติว่ามิลห้านะครับ ผมก็จะคีย์มิลห้านะครับ อ่าเนี่ยนะครับบันทึกปุ๊บ ก็จะมีน้ำหนักขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ในหลายส่วนนะครับ ทั้งในส่วนของเรื่องของการ คิดต้นทุนโดยอ้างอิงจากน้ำหนักนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ การ ใช้น้ำหนักคิดน้ำหนักอลูมิเนียมที่เราทำงานเป็นโปรเจกต์เนี่ยเราก็จะทราบต้น ต้นทุนในส่วนของน้ำหนักคร่าวๆนะว่าควรจะ ทั้งโปรเจกต์เนี่ย จะมีน้ำหนักที่เรา ต้องทำงานเนี่ยเราต้องซื้อมาประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ คีย์น้ำหนัก section ในแต่ละโปรไฟล์นะครับ ก็จะมีแค่นี้เองนะครับ